มาดูหนังสือเรียนหน้า สามสิบ กันนะคะ หนังสือเรียนหน้า สามสิบ ยังอยู่ในแบบ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าหน้านี้คุณครูคนสวยคนนี้บอกว่ายังไงอ่าครูขอขยายนิดนึงนะคะอ่าคุณครูบอกว่าจำนวนถัดไปในแบบรูป หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คือจำนวนใดคะนั่นจำนวนถัดไปเนี่ยคือจำนวนเท่าไหร่คะน่าเรามาเริ่มดูกันนะคะ ตัวเลขที่คุณครูให้มาเนี่ยเราจะเริ่มจากตัวเลขแรกนะคะแล้วมาดูตัวเลขถัดไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็มาดูตัวเลขถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆกันนะคะ มาดูตัวเลขแรกหนึ่งร้อยหกสิบสองใช่ไหมคะหนึ่งร้อยหกสิบสองแล้วตัวเลขถัดไปคือหนึ่งร้อยหกสิบหกมากขึ้นใช่ไหมคะแน่นอนหนึ่งร้อยหกสิบสองไปหนึ่งร้อยหกสิบหกก็เพิ่มขึ้นจากหนึ่งร้อยหกสิบหกไปเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็เพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมคะแน่นอนจำนวนที่คุณครูให้มาเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่มาดูกันนะคะจากหนึ่งร้อยหกสิบสองไปหนึ่งร้อยหกสิบหกถ้าตัวเลขน้อยๆเนี่ยเราสามารถนับได้อย่างเช่นหนึ่งร้อยหกสิบสองนับไปหนึ่งถึงหนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบสองแล้วหนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบหกเพิ่มเท่าไหร่คะสี่ใช่ไหมคะสี่นี่เพิ่มขึ้นสี่ใช่ไหมคะจากหนึ่งร้อยหกสิบสองไปหนึ่งร้อยหกสิบหกเพิ่มขึ้นสี่แล้วจากหนึ่งร้อยหกสิบหกเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะไปจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนับเลยค่ะหนึ่งร้อยหกสิบหกแล้วหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะสี่เหมือนกันนะคะอ่าเพิ่มขึ้นสี่เหมือนกันจากหนึ่งร้อยหกสิบหกไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพิ่มขึ้นสี่เหมือนกันจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ก็เพิ่มสี่ใช่ไหมคะจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดก็เพิ่มขึ้นอีกสี่อ่าแล้วช่องนี้คุณครูให้หาจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเพิ่มอีกสี่เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วนับไปอีกสี่ค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบสองใช่ไหมคะเพิ่มอีกสี่นะคะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะเราเขียนติดไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบสองอ่าอ่าได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะทีนี้ถ้าหากว่าเป็นจำนวนเยอะๆที่โจทย์ให้มาเนี่ยอาจจะเป็นหลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสนหรือตัวเลขเยอะๆเนี่ยที่เราไม่สามารถนับมือได้เราก็จะใช้เอาตัวเลขที่มากเนี่ยลบตัวเลขที่น้อยนะคะเพื่อหาช่องว่างระหว่างระหว่างช่องนะว่าจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงทีละเท่าไหร่นะคะอ่าอย่างเช่นหนึ่งร้อยหกสิบหกเนี่ยลบหนึ่งร้อยหกสิบสองได้เท่าไหร่เรามาลองลบกันนะอ่าเรามาลองลบกัน หนึ่งร้อยหกสิบหก ตั้งลบกับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ใช่ไหมคะ หกลบสองเหลือสี่ หกลบหกได้ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ ไม่ต้องชักลงมา ตอบสี่ใช่ไหมคะ ยังไงก็ห่างสี่อยู่ดีนี่ห่างสี่เขาก็บวกว่าห่างสี่ใช่ไหมคะ แล้วมาดูกันซิ จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยลบ หนึ่งร้อยหกสิบหก เนี่ยได้สี่ไหมอ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบกับ หนึ่งร้อยหกสิบหก ศูนย์ลบหกได้ไหม ไม่ได้ยืมหน้ามาหนึ่ง ศูนย์ยืมเจ็ด เจ็ดก็เหลือหก ศูนย์ก็เป็นสิบ อ่า ทีนี้สิบเนี่ยลบกับหกตัวแรกเนี่ยได้เท่าไหร่คะ สี่ใช่ไหมคะ อ่า หกลบหกได้ศูนย์ไม่ต้องใส่ หนึ่งลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ก็ไม่ต้องใส่ ก็ตอบเท่าไหร่คะ สี่เหมือนกันเลยค่ะ นี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบกับ หนึ่งร้อยหกสิบหก ก็ได้สี่เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นก็ห่างสี่เหมือนกันเลยนะคะ อ่า เราจะเอาตัวเลขที่มากเนี่ยไปลบตัวเลขที่น้อย ตัวเลขที่มากไปลบตัวเลขที่น้อยเพื่อหาจำนวนว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าไหร่นะคะ อ่า มาดูอย่างเช่น ครูลบอันนี้ก่อน อยากรู้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เนี่ยถูกไหม ก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เนี่ยค่ะตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลบกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ลบกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ อ่า ดูซิว่าจะห่างสี่ไหม สองลบแปดไม่ได้ยืมหน้ามาหนึ่ง สองยืมแปด แปดก็เหลือเจ็ด สองก็เป็นสิบสองใช่ไหมคะ สิบสองลบแปดเหลือสี่ เจ็ดลบเจ็ดได้ศูนย์ นี่ เจ็ดลบเจ็ดได้ศูนย์ ไม่ต้องชักนะคะ หนึ่งลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ ก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบสี่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เห็นไหม ทุก อ่า รูปแบบจำนวนที่คุณครูให้มาเนี่ยเป็นการเพิ่มขึ้นทีละสี่นะคะ นี่เพิ่มขึ้นทีละสี่ ดังนั้นจำนวนถัดไปคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เพราะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เพิ่มขึ้นสี่ ก็คือบวกสี่นั่นเองได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นั่นเองนะคะ นะไม่ยากเลยนะ เรามาดูด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างคุณครูบอกว่าไงอีก คุณครูให้โจทย์มาอีกแล้ว คุณครูบอกว่าจำนวนถัดไปในแบบรูป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยเอ็ด คือจำนวนเท่าไหร่คะ คุณครูบอก ให้เราหาจำนวนนี้ อันดับแรกเนี่ย หนูก็มาดูก่อนเลยว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรมา อ่า จำนวนแรกให้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ตัวถัดไปโจทย์ให้อะไรมาคะ หนึ่งร้อยสิบสาม จาก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เนี่ยไป หนึ่งร้อยสิบสาม ลดลงใช่ไหมคะ จาก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เนี่ยลดลงไปเป็น หนึ่งร้อยสิบสาม จำนวนลดลงแน่นอนใช่ไหมคะ ไม่เพิ่มขึ้นแน่นอน จาก หนึ่งร้อยสิบสาม เนี่ย ไป หนึ่งร้อยเก้า ก็ลดลงอีกใช่ไหมคะ จาก หนึ่งร้อยเก้า ไป หนึ่งร้อยห้า ก็ลดลง จาก หนึ่งร้อยห้า ไป หนึ่งร้อยเอ็ด ลดลงอีกใช่ไหมคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าจำนวนเนี่ยลดลงทีละเท่าไหร่นะ มาดูกันซิตัวเลขแรก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด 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 ไป หนึ่งร้อยสิบสาม ลดลงเท่าไหร่ ถ้าอยากรู้นับเลย จาก หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลดลงเท่าไหร่คะ สี่ ใช่ไหมคะ หรือหนูเอา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตั้งที่ครูบอก เอาตัวเลขที่มากใช่ไหมคะ ครูให้ตัวเลขที่มากเนี่ยลบกับตัวเลขที่น้อยใช่ไหมคะ เอาตัวเลขที่มากเนี่ยลบกับตัวเลขที่น้อยเราก็จะได้ส่วนต่างตรงนี้ว่าห่างเท่าไหร่นะใช่ไหมคะ เรามาลองดูกันนะคะอ่ะเอา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตั้ง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลบกับ หนึ่งร้อยสิบสาม เจ็ดลบสามได้ สี่ หนึ่งลบหนึ่งได้ ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งได้ ศูนย์ ก็ไม่ต้องชักลงมานะคะ ตอบ สี่ ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ได้ สี่ ใช่ไหมคะ สี่ นี่ห่าง สี่ เหมือนกันใช่ไหมคะ นี่คำตอบนะคะ ห่าง สี่ แล้วเรามาดูกันสิคะว่า ลบก่อน เรามาดูกันสิคะว่าจาก หนึ่งร้อยสิบสาม เนี่ย ไป หนึ่งร้อยเก้า นี่ห่างเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้า แล้วเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง และ หนึ่งร้อยสิบสาม ห่างเท่าไหร่คะ ห่าง สี่ เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ห่าง สี่ เหมือนกันเลย แล้วจาก หนึ่งร้อยเก้า เนี่ยลดลงไปอีก สี่ เป็น หนึ่งร้อยห้า ใช่ไหมคะ แล้วจาก หนึ่งร้อยห้า เนี่ยลดลงไปอีก สี่ เป็น หนึ่งร้อยเอ็ด ใช่ไหมคะ แล้วจาก หนึ่งร้อยเอ็ด เนี่ยลบไปอีก สี่ ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ หนูเราก็มาตั้ง หนึ่งร้อยเอ็ด ลบกับ สี่ ดูซิจะได้ เก้าสิบเจ็ด ไหมนะคะ นี่ เก้าสิบเจ็ด ครูตอบแล้วเป็น เก้าสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ เอา หนึ่งร้อยเอ็ด ลบ อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง ลบ สี่ ได้ไหมคะ ไม่ได้ ยืมหน้ามา หนึ่ง ยืม ศูนย์ ได้ไหม ไม่ได้ ก็ยืมหน้ามาอีก หนึ่ง หนึ่ง ตัวแรกเนี่ยโดนยืมก็เหลือ ศูนย์ ศูนย์ ยืม หนึ่ง ศูนย์ ก็เป็น สิบ แล้ว หนึ่ง ตัวหลังเนี่ยยืม สิบ สิบ ก็เหลือ เก้า หนึ่ง ก็เป็น สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป สิบเอ็ด ลบกับ สี่ ได้ เจ็ด ใช่ไหมคะ อ่า เขียนลงไปได้ เจ็ด ต่อไป เก้า มีให้ลบไหม ไม่มี อ่า ชักลงมาเลย เป็น เก้าสิบเจ็ด ศูนย์ ไม่มี ไม่ต้องใส่นะคะ เป็น เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ อ่า เก้าสิบเจ็ด ใส่คำตอบไปเลย เก้าสิบเจ็ด นะคะ ไม่ยากเลยนะ หนูค่อยๆดูนะคะ อันดับแรกเนี่ยนะ เราต้องดูโจทย์ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมา อ่า โจทย์ให้อะไรมาแล้วตัวแรกสุดที่โจทย์ให้ ถัดมาจากตัวที่สองเนี่ย ลดลงหรือเพิ่มขึ้น พอดูโจทย์ได้แล้วเนี่ย สองอันเนี่ยดู ดูรู้แล้วว่าอันไหนเพิ่มขึ้นและลดลง และทีนี้เราก็มาหาว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงจำนวนเท่าไหร่ โดยที่ถ้าเป็นตัวเลขเยอะเนี่ย หนูก็เอาตัวเลขที่มากกว่าไปลบกับตัวเลขที่น้อยกว่าใช่ไหมคะ ที่อยู่ติดกันเนี่ยนะ ที่เราจะหาเนี่ยระหว่างช่องเนี่ยนะว่ามันห่างกันเท่าไหร่นะเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่นะเนี่ย เราก็เอาตัวเลขซ้ายไปลบขวาลบตัวเลขที่มากนะคะ ตัวเลขที่มากไปลบตัวเลขที่น้อย เอาตัวเลขที่มากไปลบตัวเลขที่น้อยอย่างนี้นะคะ เนี่ยตัวเลขที่มาก อ่ะ ขออภัยตัวเลขที่มากไปลบตัวเลขที่น้อย ตัวเลขที่มากก็ไปลบตัวเลขที่น้อยอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ส่วนต่างระหว่างช่องนะคะ อ่า แบบนี้ไม่ยากเลยเนาะ ค่อยๆดูทีละนิดนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดด้านล่างค่ะ แบบฝึกหัดด้านล่าง เขาบอกว่าไงจำนวนถัดไปในรูปแบบคือจำนวนใดนะ มาดูสิคะ จำนวนในรูปแบบคือจำนวนไหนนะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์ให้อะไรมาคะ หนึ่งพันสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เก้าร้อยเจ็ดสิบ นั่น หนึ่งพันสิบห้า ดูตัวแรกเป็นหลักเลย หนึ่งพันสิบห้า ตัวที่สองลดลงไปใช่ไหมคะ เหลือพันเดียว แสดงว่าช่องนี้เป็นจำนวนลบแน่นอนใช่ไหมคะ จากช่องแรกไปช่องสองเป็นจำนวนลบแน่นอน ลดลงไปเรื่อยๆ จาก หนึ่งพัน ไป เก้าร้อยแปดสิบห้า ก็ลดลงไปอีก จาก เก้าร้อยแปดสิบห้า เป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ลดลงไปอีก อ่า อันนี้จำนวนลดลงแล้วนะ อ่า อันดับแรกนี่ดู อันนี้คือจำนวนลดลงนะคะ ข้อหนึ่ง อ่า จำนวนลดลง แล้วลดลงระหว่างนี้เนี่ยลดลงเท่าไหร่นะ นี่ลดลงเท่าไหร่ มาดูต่อนะคะ อ่า จาก หนึ่งพันสิบห้า เนี่ย ไป หนึ่งพัน เนี่ยจำนวนลดลงเท่าไหร่คะ ลองตั้งดูเลย อ่า เราลองตั้งดูเลยนะคะ หนึ่งพัน กับ สิบห้า เนี่ย ลบกับ หนึ่งพัน อ่า ถ้าหนูลบไม่ได้ คิดไม่ได้เนี่ย เราก็มาตั้งลบกันแบบนี้เลยนะคะ อ่า มาดูกันสิ ห้าลบศูนย์ได้ ห้า ใช่ไหมคะ เขียนลงไปเลย ได้ ห้า หนึ่งลบศูนย์ได้ หนึ่ง ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งได้ หนึ่ง ไม่ต้องใส่ แสดงว่าได้เท่าไหร่คะ ระหว่างช่องได้ สิบห้า นะคะ ลดลง สิบห้า ลบไป สิบห้า นี่ ทีนี้ จากพันเนี่ย ลดลงไป สิบห้า ไหม เหลือ เก้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ย เรามาลองนับดูนะคะ เรามาลองลบดูนะ อ่า ครูขอลบอันนี้ก่อนนะคะ อ่า มาลองดูซิ หนึ่งพัน ลบกับ เก้าร้อยแปดสิบห้า อ่า ลบเลย ศูนย์ ศูนย์ลบไม่ได้ยืมหน้ามาหนึ่ง ศูนย์ลบห้าไม่ได้ยืมหน้ามาหนึ่ง ยืมศูนย์ก็ไม่ได้ยืมหนึ่ง อันตัวแรก หนึ่ง โดนยืมไปเหลือศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ยืมหนึ่งไป ศูนย์ก็เป็นสิบ ศูนย์ตัวนี้ยืมสิบ สิบก็เหลือเก้า ศูนย์ก็เป็นสิบ ศูนย์ตัวสุดท้ายยืมสิบ สิบก็เหลือเก้า ศูนย์ตัวนี้ก็เป็นสิบ งาน สิบลบห้าได้ห้า ตัวแรกนะคะ ใส่ไปเลยห้า ต่อไป เก้า เก้าลบแปดได้หนึ่ง อ่า ใส่ไปเลยหนึ่ง ต่อไป เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ เราไม่ต้องใส่นะคะ เนี่ย เก้าลบเก้าได้ศูนย์ เราก็ไม่ต้องใส่ ศูนย์ตัวนี้ไม่มีค่า ไม่ต้องชักลงมา ไม่มีค่านะคะ ศูนย์ด้านหน้า ตอบเท่าไหร่คะ สิบห้า ค่ะ อ่า ตอบ สิบห้า เหมือนกัน อันนี้ก็ลบไป สิบห้า ลบไปอีก สิบห้า เพราะฉะนั้น เก้าร้อยแปดสิบห้า ลบไปแน่นอนต้องเป็นสิบห้าแน่นอน เหลือ เก้าร้อยเจ็ดสิบ อยากรู้เราก็ตั้งเลย อยากรู้เราก็ตั้งอีก อ่า ตั้งอีก เก้าร้อยแปดสิบห้า ลบกับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ ห้าลบศูนย์ได้ห้า แปดลบเจ็ดได้หนึ่ง น่า ได้สิบห้า เก้าลบห้า เอ้ย เก้าลบเก้าได้ศูนย์ ไม่ต้องใส่นะคะ ได้สิบห้าเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็คือ สิบห้า นะคะ ที่เราใส่เครื่องหมายลบตรงนี้นะคะ ตรงหน้านี้แสดงว่าจำนวนมันลดลงนะคะ ถ้าหากว่าเพิ่มขึ้นเราก็จะเป็นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นและข้างหน้านี้จะเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ อ่า ลองมาดูกันนะคะ แล้วเขาถามว่าจำนวนถัดไปเนี่ยเท่าไหร่ อ่า จำนวนถัดไปก็เป็นลบไปอีก สิบห้า ใช่ไหมคะ เก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยลบ สิบห้า เก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยลบไป สิบห้า เนี่ยได้เท่าไหร่ตอบช่องนี้ เรามาลบกันดู อ่า เราลองมาลบกันดูนะคะ อ่า ครูลบอันนี้ก่อน เอาแล้ว เรามาดูกันสิ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้นะคะ ลบไป สิบห้า ลบกับ สิบห้า ตรงนี้นะ ลบกับ สิบห้า อ่า ลบกับ สิบห้า อ่า ศูนย์ลบห้าได้ไหมคะ ไม่ได้ ยืมหน้ามาหนึ่ง ศูนย์ ยืมเจ็ด เจ็ดโดนยืมไปหนึ่ง เหลือหก ศูนย์ ยืมมาก็ศูนย์ก็เป็นสิบ ใช่ไหมคะ ทีนี้ สิบ สิบ ลบห้า ได้ห้า เขียนไปเลยค่ะ ได้ห้า ต่อไป หก ลบหนึ่ง ได้ห้า เก้า ไม่มีชักลงมา ไม่มีตัวลบ เก้า ชักลงมานะคะ นี่ เก้า ไม่มีตัวลบชักลงมา ได้ เก้าร้อยห้าสิบห้า นะ ข้อนี้ตอบ เก้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ อ่า ลดลงทีละ สิบห้า นะคะ ข้อหนึ่งได้คำตอบแล้วนะคะ ต่อไปมาดู ต่อไปมาดูข้อสองค่ะ ข้อสอง อ่า เดี๋ยวครูลบอันอื่นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะงงนะ ข้อสองบอกว่าโจทย์ให้อะไรมาคะ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบห้า สองร้อยเก้าสิบ และ สามร้อยสิบห้า แล้วหาตัวต่อไปได้เท่าไหร่ จาก สองร้อยสี่สิบ เนี่ยไป สองร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะ จาก สองร้อยหกสิบห้า ไป สองร้อยเก้าสิบ ก็เพิ่มขึ้น จาก สองร้อยเก้าสิบ ไป สามร้อยสิบห้า ก็เพิ่มขึ้น แล้วมาดูกันซิว่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ เอา สองร้อยหกสิบห้า ตั้งลบกับ สองร้อยสี่สิบ เลยค่ะ อ่า สองร้อยหกสิบห้า ตั้งลบกับ สองร้อยสี่สิบ ห้าลบศูนย์ได้ห้า หกลบสี่ได้สอง เพิ่มเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า นั่นเอง อ่า ตรงนี้นะคะ ไปตรงนี้นะ บวก ยี่สิบห้า อ่า บวก ยี่สิบห้า ต่อไปมาดูซิคะว่า จาก สองร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ไปจนถึง สองร้อยเก้าสิบ เอา สองร้อยเก้าสิบ ตั้งลบ สองร้อยหกสิบห้า เลยค่ะ สองร้อยเก้าสิบ ลบกับ สองร้อยหกสิบห้า อ่า ศูนย์ลบห้าไม่ได้ยืมหน้ามาหนึ่ง ศูนย์ยืมเก้า เก้าก็เหลือแปด ศูนย์ก็เป็นสิบ สิบลบห้า ได้ห้า แปดลบหกเหลือสอง สองลบสองได้ศูนย์ไม่ต้องใส่ตอบ ยี่สิบห้า เหมือนกันเลย จาก สองร้อยหกสิบห้า ไป สองร้อยเก้าสิบ บวกไป ยี่สิบห้า เหมือนกันนะ ต่อไปมาดูอีก ต่อไปมาดูอีก จาก สองร้อยเก้าสิบ ไป สามร้อยสิบห้า ดูซิว่าบวก ยี่สิบห้า เหมือนกันไหม อ่า มาดูซิ มาลบเลย สามร้อยสิบห้า ลบกับ สองร้อยเก้าสิบ ห้า ลบศูนย์ได้ ห้า หนึ่ง ลบเก้าได้ไหม ไม่ได้ยืมหน้ามาหนึ่งนะคะ เป็น สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ สามโดนยืมไปหนึ่งเหลือสอง สิบเอ็ด ลบเก้า ได้ สอง สอง ลบสอง ได้ศูนย์นะคะ จาก สามร้อยสิบห้า เนี่ยนะคะ ลบกับ สองร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมคะ นี่เราจะหาใช่ไหมคะ ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ อ่า มาดูต่อกันเลย ยี่สิบห้า นะคะ ได้ ยี่สิบห้า บวกไป ยี่สิบห้า ทีนี้เขาให้หาช่องนี้ใช่ไหมคะ จาก สามร้อยสิบห้า เนี่ย บวกไปอีก ยี่สิบห้า เนี่ย ได้เท่าไหร่นะ มาดูกันเลย อ่า ตั้งเลยค่ะ สามร้อยสิบห้า บวกไปอีก ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ อันนี้บวกจำนวนเท่าๆกันนะคะ อ่า ห้าบวกห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกอีกสองก็เป็นสี่ สามไม่มีชักลงมาได้เท่าไหร่คะ สามร้อยสี่สิบนะคะ อ่า เขียนลงไปเลย สามร้อยสี่สิบนะคะ อืม ต่อไปข้อสามค่ะ มาดูข้อสามกันเลย เดี๋ยวครูขอลบนิดนึงนะคะ อ่า ต่อไปข้อสาม ข้อสาม ดูจำนวนกันนะคะ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ห้า สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบเก้า สามร้อยหกสิบแปด สามร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มขึ้นอีกแล้ว เพิ่มขึ้นอีกแล้วจาก สามร้อย จาก สามร้อยสี่สิบเอ็ด ไป สามร้อยห้าสิบ เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ จาก สามร้อยห้าสิบ ไป สามร้อยห้าสิบเก้า ก็เพิ่มขึ้น จาก สามร้อยห้าสิบเก้า ไป สามร้อยหกสิบแปด เพิ่มขึ้น จาก สามร้อยหกสิบแปด ไป สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็เพิ่มขึ้น แล้วมาดูกันสิคะว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อ่า ทำยังไงกันคะ เอามาลบ เอาตัวเลขมากมาลบตัวเลขน้อย มาดูกันเลย อันแรก สามร้อยห้าสิบ ลบกับ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ยืมหน้ามาหนึ่ง ห้าโดนยืมหนึ่งก็เหลือสี่ ศูนย์ได้ยืมมาก็เป็นสิบ สิบลบหนึ่งได้เก้าใช่ไหมคะ สิบลบหนึ่งได้เก้า สี่ลบสี่ได้ศูนย์ สามลบสามก็ได้ศูนย์ก็ไม่ต้องใส่ตอบเก้าใช่ไหมคะ ห่างกันเก้านะ นี่ จาก สามร้อยสี่สิบเอ็ด ไป สามร้อยห้าสิบ บวกเก้านะคะ บวกไปเก้า อ่า เขียนไว้ก่อนต่อไปจาก สามร้อยห้าสิบ เนี่ยไป สามร้อยห้าสิบเก้า บวกเท่าไหร่ เก้า ใช่ไหมคะ อันนี้รู้เนาะ อ่า บวกไป เก้า จาก จาก สามร้อยห้าสิบเก้า ไป สามร้อยหกสิบแปด มาดูกันสิ เอา สามร้อยหกสิบแปด ตั้งลบกับ สามร้อยห้าสิบเก้า กันเลย อ่า มาเลย สามร้อยหกสิบแปด ตั้งลบกับ สามร้อยห้าสิบเเก้า แปดลบเก้าไม่ได้ยืมหน้ามาหนึ่งยืมหก หกก็เหลือห้า แปดก็เป็นสิบแปด เก้าลบสิบแปดได้เก้า ห้าลบห้าได้ศูนย์ สามลบสามก็ได้ศูนย์ ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ห่างเก้าเหมือนกัน บวกไปเก้าเหมือนกัน ทีนี้จากสามร้อยหกสิบแปดไปสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบวกเก้าไหม มาดูกัน อ่า ครูลบให้ดูทีละข้อเลยนะคะ อ่า ทำไปพร้อมๆกันเนาะ มาดูกันนะ จากสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลบกับสามร้อยหกสิบแปด ดูซิว่าจะห่างกันเก้าเหมือนกับตัวอื่นๆไหม สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลบกับสามร้อยหกสิบแปด อ่ะ เจ็ดลบแปดไม่ได้ยืมหน้ามาหนึ่ง เจ็ดโดนยืมไปหนึ่งก็เหลือหก หก อ่ะ เจ็ดยืมมาก็เป็นสิบเจ็ด แปดนะ ไปจนถึงสิบเจ็ดได้เก้า หกลบหกได้ศูนย์ สามลบสามได้ศูนย์ ไม่ต้องใส่นะคะ ได้เก้านะคะ อ่า ก็บวกไปอีกเก้าใช่ไหมคะ ทีนี้จาก สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย บวกไปอีกเก้า แน่นอนครูบอกว่ามันต้องบวกเก้า เพราะว่าอันนี้เราเรียนบทที่เพิ่มขึ้นและลดลงทีละเท่าๆกันนี่ เก้า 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 มาตลอด เพราะฉะนั้น สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวกไปอีกเก้า นั่นคือคำตอบตรงนี้นะคะ อ่า เรามาบวกกันสิ มาบวกกันดูสิ อ่า สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวกไปอีกเก้า เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก ทดหนึ่งเป็นแปด ใช่ไหมคะ สาม ชักลงมาได้สามร้อยแปดสิบหก ใช่ไหมคะ คำตอบได้สามร้อยแปดสิบหกนะคะ เขียนลงไปเลย สามร้อยแปดสิบหก แน่ เพราะว่าตรงนี้มาตรงนี้ก็ห่างกันเก้าเหมือนกันนะคะ อ่า ไม่ยากเลยเนาะ หนูต้องค่อยๆทำทีละนิดนึงนะคะ ใช้เวลานิดนึงเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปมาดูข้อสี่ค่ะ โอเค มาดูข้อสี่นะคะ ข้อสี่เขาบอกว่าไง ร้อยสิบสอง ร้อยเอ็ด เก้าสิบ เจ็ดสิบเก้า หกสิบแปด นี่จำนวนลดลงเรื่อยๆเลย จาก ร้อยสิบสอง ลดไป ร้อยสิบ ร้อยเอ็ด จาก ร้อยเอ็ด ลดไป เก้าสิบ จาก เก้าสิบ ลดไป เจ็ดสิบเก้า จาก เจ็ดสิบเก้า ลดลงไป หกสิบแปด อันเนี้ยลดลงนะคะ เป็นจำนวนลดลงนะ ตัวเลขซ้ายสุดเนี่ย ลดไปเรื่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ จำนวนลดลงไปเรื่อยๆ คือลดลงไปเพิ่ม ลดลงไปเท่าไหร่ มาดูกัน จำนวนห่างกันเนี่ย ห่างกันเท่าไหร่ อ่า เนี่ย ลดลงไปทีละเท่าไหร่ มาดูกันนะคะ ครูบอกแล้วว่าเอาตัวเลขมากเนี่ย ลบตัวเลขน้อยใช่ไหมคะ อ่า มาลองลบกันเลย หนึ่งร้อยสิบสอง ลบกับ หนึ่งร้อยเอ็ด สองลบหนึ่งได้ หนึ่ง หนึ่งลบศูนย์ได้ หนึ่ง ลบลงไปเท่าไหร่คะ ลดลงไป สิบเอ็ด นะคะ จาก หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย ลบสิบเอ็ดนะคะ ได้ร้อยหนึ่งนะ ร้อยละ ร้อยเอ็ดนะคะ จะเรียกร้อยเอ็ดก็ได้ร้อยหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ต่อไป เรามาดูจากร้อยเอ็ดเนี่ย ลดลงไปสิบเอ็ดหรือเปล่า เหลือเก้าสิบ มา คำตอบก็คือ เราก็ลองมาหาดู เอาร้อยเอ็ดตั้ง ลบกับเก้าสิบ หนึ่งลบศูนย์ได้ หนึ่ง ศูนย์ลบเก้าไม่ได้ยืมหน้ามาหนึ่ง หนึ่งโดนยืมไปก็เหลือศูนย์ ศูนย์ก็เป็นสิบใช่ไหมคะ สิบลบเก้าก็ได้หนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดเหมือนกันนะคะ จากร้อยเอ็ดเนี่ยไปเก้าสิบก็คือลดลงไปสิบเอ็ดเหมือนกันนะคะ อ่า แล้วจากเก้าสิบลดลงไปเจ็ดสิบเก้าก็เป็นสิบเอ็ดเหมือนกันนะคะ จากเจ็ดสิบเก้าลดลงไปหกสิบแปดก็ลบไปสิบเอ็ดเหมือนกันนะคะ อ่า หนูลองไปคิดดูนะ อันนี้ครูคิดเรียบร้อยหมดแล้ว ต่อไปจากหกสิบแปดเนี่ย อยากรู้คำตอบจากหกสิบแปดเนี่ย ลบลงไปสิบเอ็ดเนี่ย ได้คำตอบนี้เท่าไหร่ เอาหกสิบแปด ตั้ง ลบลงไปสิบเอ็ด แปดลบหนึ่งได้เจ็ด หกลบหนึ่งได้ห้า คำตอบข้อนี้คือห้าสิบเจ็ดนะคะ อ่า ใส่ไปเลย ห้าสิบเจ็ดนะคะ ลดลงทีละสิบเอ็ดนะคะ อ่า ไม่ยากเลยเนาะ นี่คือคำตอบทั้งหมดนะคะ